ต้นนี้ครึ่งแสน ว้าว สวัสดีครับคุณฟิล
สวัสดีครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับที่ให้สวนสัตว์หลังบ้านได้มาดูโอ้โหจะบอกว่าเป็นอาณาจักรของต้นกระบองเพชรในกลุ่มแอสโตร
ครับ
ไฟตัมก็ไม่ผิดนะครับ
ครับผม
และไม่ใช่มีที่นี่นะครับอันนี้ถ้าคนรู้จักคุณฟิลดีก็จะบอกว่าเป็นกระบองเพชร SB
ครับผม
ซึ่งจะมีฐานเรียกว่าเป็นฐานทัพอะอยู่ที่กรุงเทพที่หนึ่งแล้วก็ที่สุพรรณบุรีที่
ใช่ครับ
สุพรรณนี่ใหญ่กว่านี้ใช่ไหม
ใหญ่กว่าครับ
โอ้โหอลังการเลยแต่แค่เราเข้ามาในนี้เราก็ตื่นเต้นมากๆแล้วทั้งหมดในนี้ส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มแอสโต
ใช่ครับเป็นแอสโทไพตัมถ้าเป็นส่วนใหญ่นะครับ
คุณฟิล ทำกระบองเพชรมากี่ปีแล้ว
ประมาณ7 ปีครับ
7 ปีตั้งแต่สมัยเห็นบอกว่าตั้งแต่สมัยเรียนเลย
ใช่ครับสมัยเรียนครับ
ชื่อจริงๆที่เขาเรียกกันก็คือแอสโต
ไพตัม
ไพตัมแต่เราก็จะเรียกกันง่ายว่าเป็นแอสโตมันก็มีหลากหลายพันธุ์แต่สุดท้ายลวดลายทั้งหมดอยู่ที่เขาชอบซึ่งธรรมชาติเนี่ยเขาก็เรียกว่าดีไซน์ของตัวเขาเองนะ
ใช่ครับมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ผมมาเลี้ยงกระบองเพชรเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาผมชอบสิ่งอะไรก็ได้ที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา
ผมชอบต้นนี้ผมเอามันสวยแต่ละคนมันไม่เท่ากันใช่ไหม
ใช่ครับถ้าเป็นมูลค่าสูงที่สุดณโต๊ะนี้นะครับเป็นต้นนี้
ครับ ต้นนี้
น่าจะแพงที่สุดในสวนผมแหละ
โอ้โหต้นนี้กับสองต้นนี้ที่มันต่างกันเลยก็คือลวดลาย
ลวดลายกับ สวดทรง
ลวดทรงอันนี้ดูเหมือนเป็นทรงดาว
ใช่ครับเป็นดาวเป็นปลาดาวมันจะมาจากหลักๆเลยคือฝั่งอเมริกาเนี่ยเขาเรียกว่าแซนแอนเดียแซนแอนเดียจะแปลว่าปลาดาว
ครับ แล้วดาวสวยไม่สวยดูยังไง
ยิ่ง กลางมาเหมือนปลาดาวมากเท่าไหร่ก็จะยิ่งสวยแล้วยิ่งมีเป็นลายวีหรือเป็นด่างเป็น option เสริมเข้ามาเนี่ยราคาก็จะสูงขึ้นเรื่อย
แต่กระถางเนี้ยแรงที่สุดเนี่ย
ๆเพราะว่า
อุ้มเข้ามาเท่าไหร่ครับต้นนี้
ผมซื้อมาครึ่งแสนครับ
ต้นนี้ครึ่งแสน
ใช่ครับ
ว้าว ได้ยินมาว่ากระบองเพชรนี่ราคามันมีตั้งแต่ว่าง่ายหลักหน่วย
หลักหน่วยครับ
ยันหลักแสนเลย
ใช่ครับ
มันไปถึงล้านได้ไหมกระบองเพชร
เป็นล้านก็มีครับเป็นกลุ่มกระบองเพชรแต่เป็นกระบองเพชรเป็นใบ
พวกนี้ครับทำไมราคามันถึงแบบว่าสูงมีอะไรเป็นตัวกำหนดคุณฟิล
เรื่องราคานะครับจะเป็น อยู่ที่ความพึงพอใจกับลวดลาย
ครับ
เพราะว่าพวกนี้มันเป็นไม้ที่โตช้าอยู่แล้ว
ต้นนี้กว่ามันจะโตขนาดนี้ใช้ระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ1 ปีครึ่งครับถึง2 ปี
1 ปีครึ่งถึง2 ปีกับต้นนี้ความสวยของเขาก็คือ
ใช่ครับ มันชัดทุกอย่างเลยทุกองค์ประกอบคือเป็นลาย V ชัด แล้วก็เป็นเคลียรี่มากซึ่งไม่มีจุดส่วนใหญ่นะครับถ้าเป็นซูเปอร์ ธรรมดาเขาจะเป็นจุดอย่างนี้ เขาจะมองไม่ค่อยเห็นลาย V เท่าไหร่ แต่อันนี้ clearly เลยครับ คือจะไม่มีจุดเลย และเป็นลาย V ที่ชัดใหญ่ ราคาค่อนข้างจะสูง แต่ว่าอยู่ที่ความพึงพอใจระหว่างสองคนนะ คนซื้อกับคนขาย อย่างที่เราตั้งราคาสูงเพราะว่าเราไม่อยากขาย
<laughs> มีด้วยเหรอ
ใช่ครับใช่ครับ
เยอะขนาดนี้ก็ยังห่วงนะ
ห่วงครับ มันเป็นสิ่งที่ทำค่อนข้างจะยากมาก
ราคาเท่าไหร่ถ้าเราไปซื้ออย่างเงี้ยครับ
ถ้าอย่างนี้นะครับ ประมาณราคาตลาดอยู่ที่ประมาณ 5,000 บาทครับ ต่อหนึ่งต้น
อันนี้ 5,000
ใช่ครับ
แล้วผมไปซื้อตลาดนัดท้ายซอยต้นละ30 บาทนั่นคืออะไรครับผม
อันนั้นคือจะเป็นสายพันธุ์คล้ายๆดั้งเดิมที่สามารถทำง่ายมาก
คุณฟิลก็ถามหน่อยอย่างไอ้พวกเนี้ยหลากหลายมากเราทำมาหนึ่งกระถางมันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะเหมือนเดิมทุกครั้ง
ใช่ครับ แต่การเพาะเมล็ดนี่คือเมล็ดของเขาครับ ในหนึ่งฝักเนี่ย การเพาะออกมาเนี่ยจะหน้าตาไม่เหมือนกันเลย แล้วเราก็ต้องมาคัดต้นสวยว่า จะเหลือสวยกี่ต้น
อ๋อ
ไม่ได้สวยทุกต้นนะครับไม่ได้ราคาแพงทุกต้น เพราะว่าการทำหนึ่งครั้งเนี่ยใช้เวลานานด้วย และผลผลิตก็ไม่แน่นอน
เพราะฉะนั้นสิ่งที่คนทำจะต้องรับภาระก็คืออะไรที่มันไม่สวยไม่มีคนซื้อเราต้องดูแลเขาต่อ
ใช่ครับ
นั่นแหละสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันก็มีผลต่อเรื่องราคาเนาะ
ใช่ ใช่ครับ
มันเหมือนเอาต้นสวยไปดูแลต้นไม่สวย
ใช่ครับ
เพราะว่า ผมเคยทำปลาก็เหมือนกัน สมมุติคอกหนึ่งเนี่ยออกมา300 500ตัวคัดไปคัดมาเหลือหัวหัวเนี่ย10ตัวเท่านั้นเอง
ใช่ครับ บางทีไม่ถึง10ตัวเลยเนี่ยใช่
ไม่ถึง 10ตัวด้วย ถ้าจะเลี้ยงกระบองเพชรสักต้นหนึ่งคุณฟิลครับไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านเลี้ยงข้างนอกข้างในมันมีรายละเอียดเนาะแต่ว่าเอาหลักๆแล้วกันในการดูแลเขายังไงบ้าง
หลักๆเลยก็เรื่องแสงแดดนะครับ แล้วก็เรื่องน้ำเรื่องดิน
ครับ พูดให้ง่ายๆเราต้องโดนแดดเยอะไหม โดนแดดตรงๆเอาไปวางเนี่ยออกไปวางตากแดดเนี่ยได้ไหม
คือจริงๆแล้วอ่ะเราควรจะให้เขาอ่ะโดนแสงทั้งวัน แต่ไม่ได้โดนโดยตรง
แล้วส่วนน้ำล่ะครับรดน้ำทุกวันได้ไหมหรืออาทิตย์ละครั้ง
เรื่องดินกับเรื่องน้ำสัมพันธ์กันครับ
ครับ
แล้วก็รดน้ำเนี่ยเราจะดูว่ากระถางเนี่ยเริ่มเบาแล้ว ผิวต้นไม้เนี่ยเริ่มซีดแล้ว เริ่มมีการเหี่ยว เริ่มมีการนิ่มจากแข็งๆกลายเป็นนิ่ม แล้วก็รดน้ำให้เขา การรดน้ำหนึ่งครั้งนะครับไม่ใช่โดยการโชยๆนะครับ
ครับ
ต้องรดให้เขาอะชุ่มฉ่ำไปเลย ให้น้ำมีการไหลผ่านดินออกมา
กระถางมัน ไม่มีรูระบายอันนี้ไม่ดี
ไม่ดีครับ
อ๋ออย่าให้น้ำขังให้น้ำมันไหลผ่านใส่ไอ้พวกจานรองอย่างเงี้ยโอเค
โอเคครับ
ระยะเวลาล่ะครับ
ก็ประมาณสัก10วันครั้งอะครับ
10 วันครั้งหรือสัปดาห์ละครั้งก็ยังพอไหวนะ
พอไหวครับ
แล้วมาถึงเรื่องอาหารเสริมอย่างปุ๋ยอย่างวิตามินอย่างเงี้ยครับ
ปุ๋ยเนี่ยเราใช้แค่ตัวเดียวก็ได้ที่มี NPK N เนี่ยคือไนโตรเจนนะครับ
ครับ
ก็ช่วยในเรื่องแบบให้มันโตไว ส่วนใหญ่นะครับก็ผมก็จะเลือกไนโตรเจนค่อนข้างสูงหน่อยเพราะให้มันโตทันในการที่เรามาแบ่งจำหน่าย
ก็ใส่ประมาณสัก2 สัปดาห์ครั้งได้ไหม
2 สัปดาห์ครั้งได้
ผสมน้ำอะไรก็แล้วแต่
แล้วพ่นเอา
หลากหลายอ๋อนั่นก็คือดูแลกันแบบนี้เขาก็จะอยู่ยันแบบอายุอย่างคนอย่างรู้กระบองเพชรนี่อายุมันยืนไหมครับ
ใช่ครับ ต้นอย่างเงี้ยอยู่ได้ประมาณ 20-30 ปีเท่าที่
20
ยังมีหลงเหลือให้เห็นนะครับ
นี่ไงเราถ่ายทำกันไป ฝนก็ตกลงมาเขาโดนฝนได้ไหมคุณฟิลแบบโดนน้ำแฉะๆแต่ว่าถ้ามันมีน้ำไหลผ่านกระถางไปได้เนี่ย
ใช่ ก็จริงๆแล้วอ่ะโดนฝนได้ สมมุติว่าเนี่ยผมวิ่งออกไปให้ฝนมันสาดใส่เสร็จเอากลับมาได้แต่ว่าให้มันโดนทุกวันทุกวันทุกวันมันอาจจะเกิดอาการแบบว่ามีเชื้อราได้รากเขาเกิดอาการมีแบคทีเรียมีอะไรนี้เน่าเสียได้
ครับ แต่ณวันนี้ที่คนนิยมไม่แพ้แอสโตและณตอนนี้น่าจะเล่นกันมากกว่าก็คือ
ยิมโนคาลิเซียมครับ
ยิมโนคาลิเซียมก็คือที่เห็นอยู่ตรงหน้าผมแบบนี้
ใช่ครับ
มันแตกต่างมาอย่างชัดเจนยิมโนคือลักษณะจะเป็นเหมือน
มีหนามซึ่งสมัยก่อนนะครับเป็นหนามค่อนข้างจะ ยาว
นี่
อย่างนี้เลย
ที่บอกรุ่นคลาสสิก
อันนี้คือโจรเข้ามาโยนใส่โจรได้
นะครับ เจ็บ
เจ็บเจ็บมากครับเจ็บ
เจ็บจริง แล้วปัจจุบันเราก็มีการพัฒนา
ใช่ครับ
กับยิมโนจนกระทั่งเขาสามารถจะลดหนามให้มันสั้นลง
ใช่ครับ
นะครับทำไมเราถึงต้องพัฒนาให้หนามมันสั้นลง
การที่มีหนามสั้นลงอ่ะทำให้คนแบบว่าผมว่าคนเข้าถึงได้ง่ายขึ้นนะครับบางคนเขาไม่ชอบหนามเลยอย่างผมหนึ่งคนนะครับไม่ชอบหนามเลยการจัดการเขาค่อนข้างจะยากมาก
จะหยิบจะจับจะทำอะไรโดนไปมันไม่สนุกอะนะ
ตอนนี้มีเป็น pattern แบบใหม่
ครับ
ที่คนเขาเริ่มนิยมกันจะเหมือนคล้ายๆผิวหนังไดโนเสาร์ครับ
ฮะ
อันนี้คือยังต้นเล็กอยู่ ใช่
แล้วที่ฮิตราคาเนี่ยบอกเลยนะกับยิมโนนะวันนี้ปาดเหงื่อเลยครับผม
ใช่ครับ
กระถางเล็กๆแบบนี้ครับคุณซิวเท่าไหร่ครับ
อันนี้มีเริ่มต้นตั้งแต่หลักร้อยถึงหลักพัน
นี่
ใช่ครับอันนั้น ราคาจะสูงที่สุดแล้วครับ
มันดูไม่เป็นกระบองเพชรเลยคุณฟิลนี่ถ้าผมเห็นจริงๆนะผมโยนทิ้งนะไม่เอาไม่ซื้อแต่ถ้าอยู่ในมือคนเล่นเนี่ยอันนี้คือแบบว่า
ราคาสูงมากครับ
มันก็เหมือนเป็นของพิเศษเลยนะ
ใช่ครับจริงๆอ่ะความพิเศษของเขาจริงๆเขาจะเป็นตัวต้นกลมๆอย่างนี้แล้วก็เป็นผิวหนังแบบคล้ายๆที่ผม บอกไปเมื่อกี้ทีเนี้ยเขามีการแบบว่ากลายพันธุ์เป็นเส้นๆอย่างนี้ ซึ่งทำได้ยากมากหลายพันเมล็ดนะครับได้มาหนึ่ง
ไม่ธรรมดาเห็นอย่างนี้กระถางเล็กๆพูดให้ผมชื่นใจเลยคุณฟิลเท่าไหร่ครับ
30,000 บาทครับ
30,000
30,000 บาทครับ
ถ้าคุณพร้อมโอนมา อย่างถ้าเราได้หัวแบบนี้มานะ บางคนจะคิดว่าเฮ้ยเราจะไปต่อยังไงหรือแม้แต่กระทั่งคุณได้มาสักต้นหนึ่งคุณปลูกอย่างเงี้ยครับปลูกเข้าไปสักพักพอรู้สึกว่ามันเริ่มโตแล้วมันแน่นกระถางเราต้องเปลี่ยนกระถาง
ใช่ครับ
นะวันนี้จะได้รู้วิธีกัน
ผมจะถอดให้ดูสมมุติว่าเราถอดกระถางกันอย่างนี้เลย เอายกขึ้นมาอย่างนี้เขาจะมีเศษดินเศษหินอย่างเงี้ยครับติดอยู่ใช่ไหมแล้วก็ลูดออก
อ่าฮะ
พอเสร็จแล้วนะครับมันจะออกมาในรูปแบบลักษณะอย่างนี้เลยซึ่งรากกระบองเพชรเนี่ยจะมี2ระบบเหมือนต้นไม้ทั่วไป มีรากแก้วและรากฝอย อันนี้นะครับเส้นใหญ่เนี่ยจะเป็นรากแก้ว ส่วนเส้นฝอยเนี่ยก็คือรากฝอยเอาไว้หาอาหารส่วนรากแก้วเนี่ยก็เหมือนทั่วไปเลยไว้ยึดเกาะเราก็ทำการตัด ทิ้งไปเลย นี่
ตัดทิ้งเลย
ตัดทิ้งเลยครับอย่าเสียดายนะครับ
ไม่ต้องกลัวเขาจะตายใช่ไหม
ใช่ครับพอตัดเสร็จแล้วอ่ะเราก็วางเอาไว้เฉยๆผึ่งไว้ผึ่งลมผึ่งแดดไว้ผมจะทิ้งไว้ประมาณ10วัน
ให้แห้ง
ให้แห้งให้แผลเขาแห้งที่สุดพอเสร็จแล้วอย่างนี้คือกระถางที่ผมเตรียมมาปลูกกับต้นนี้ดินใบก้ามปูผสมทรายบ้างสักครึ่งหนึ่งดิน1ส่วนทรายครึ่งส่วนแล้วก็มีหินภูเขาไฟอีก1ส่วน
ครับ ครับแล้วทำไมเห็นคนชอบเอาพวกหินเนี่ยมาโรยหน้า
ความสวยงามด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็เป็นสิ่งที่เรารดน้ำเนี่ย
อืม
ดินมันจะไม่กระชอกมาเป็นการกักเก็บความชื้นได้ด้วยเราก็ทิ่มลงไปเลย
ครับ
เสร็จแล้ว
เรียบร้อยนี่คือเป็นอีกโรงหนึ่งของคุณฟิลนะ คุณฟิลจะพาไปดูว่า กว่ามันจะโตแบบเนี้ย เราปลูกมันยังไงเห็นบอกว่ามีทั้งแบบเพาะมาจากเมล็ดแล้วก็เอาตัวหน่อมันแยกมาเลี้ยงใช่ไหมครับ
ใช่ครับอันนี้คือยิมโนคาลิเซียมที่ผม บอกไปอันนี้สามารถเอามาชำหน่อได้ โดยการชำหน่อเนี่ยเอาง่ายๆเลยเราแค่มีความชื้นให้เขาแต่เขาจะแทงรากออกมาเองครับ
อืม ครับ ก้อนเล็กก็จะเป็นแบบนี้
อย่างที่ผมบอกว่าแช่น้ำก็ได้นี่เลยครับตัวอย่างที่ชัดเจน
กระบองเพชรแช่น้ำได้
แช่น้ำได้อันนี้ผมจะมีวันที่บอกอยู่
อืม
วันที่11เดือน1ก็ประมาณ8เดือนจะได้ขนาดประมาณอย่างนี้
ครับ จากเมล็ดมาถึงตรงนี้ตั้ง8 เดือน
8เดือนครับ
มาจากเซตเดียวกันแต่ดูดิสีสันมันก็ไม่เหมือนกันมันมีตัวที่มีลายขาวจุดขาวบางตัวก็จะไม่มีมากน้อยอันนี้แล้วแต่อย่างตัวเนี้ยอันเล่นขำๆอันไหนมีแวว
ต้นนี้จะเด่นที่สุด
ติดด่างมานี่หนึ่งอันที่สะดุดตามากก็คือการที่เราเอาต้นกระบองเพชรมาปลูกอยู่บนแก้วมังกรคุณฟิว
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าปลูกนะครับเพราะว่ามันจะเกิดจากการทาบกิ่งกันแก้วมังกรเนี่ยเป็นกระบองเพชรกินผลสายพันธุ์หนึ่ง
อ๋อจริงๆก็คือกระบองเพชรกินผลสายพันธุ์เนื้อง
ใช่ซึ่งสมัยก่อนแก้วมังกรมันไม่อร่อยใช่ไหมเขาจะทำการพัฒนาถึงทุกวันนี้อร่อย
ครับ อืม
แต่จริงๆเมื่อก่อนก็เป็นแบบว่าสายพันธุ์นี้ก็สามารถกินผลได้เหมือนกันนะครับแต่ก็ไม่อร่อยเหมือนกัน
ครับ เออใช่สาเหตุที่เราต้องเอามาแปะไว้ข้างบนแบบนี้คืออะไรครับ
มันจะมี2สาเหตุหลักๆนะครับสาเหตุแรกเลยส่วนใหญ่นะครับเขาจะใช้ในกรณีที่อยากเร่งโต หัวขนาดนี้นะครับถ้าเป็นไม้เมล็ดจากเพาะจากการเมล็ดมาเนี่ยประมาณสัก 4-5 ปีอย่างที่ผมเคยบอกมาก่อนหน้านี้
ครับ
แต่ว่าพอเราไปทาบกิ่งเสร็จปุ๊บระยะเวลาล่นลงเหลือประมาณปีถึง2 ปีเท่านั้นเอง
กระบองเพชรสักต้นเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า มันป่วยหรือมันไม่สบายมันเริ่มมีปัญหาเชื้อราหรือ เริ่มแห้งเรารักษาเขายังไง
ผมจะทำวิธีการตัดตรงด้านที่มีเชื้อราออกแล้วก็มาทาบกิ่งอย่างต้นนี้นะครับจะเป็นแผลที่ผมได้กล่าวไว้ช่วยชีวิตน้องปาดส่วนที่เป็นเชื้อราออกเสร็จแล้วทำการ
อืม
ถ้าเป็นศัพท์ในกระบองเพชรเขาจะเรียกว่า grafting
อือฮึ
ถ้าเป็นบ้านๆก็คือทาบกิ่ง
อ๋อทาบกิ่ง
ทำงี้ปาดแก้วมังกรตรงๆเลยนะครับอันนี้คือท่อน้ำเลี้ยงของแก้วมังกรนะครับตัวอันเนี้ยท่อน้ำเลี้ยงของต้นเนี้ยก็จะมีเหมือนกันเล็กๆตรงกลาง
โอเค ประกบไปให้มันเรียกว่า
ตรงกัน
ตรงกันมากที่สุดอะ
ใช่ครับเสร็จแล้วก็เอาเทปมาติดไว้อย่างนี้เลย กดลงไป
แค่นี้เป็นอันว่าใช้ได้
อันนี้ ใช้ได้แล้วครับ
สุดท้ายเขาก็อยู่ติดกันแบบนี้ ติดกันไปก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งคือมีกิ่งขึ้นมาแล้วมีหัวอยู่ด้านบน ก็สวยไปอีกแบบแล้วถ้าถามกลับกันหลังจากมันโตแบบนี้เราตัดกลับมาลงดินได้ไหม
ได้สิครับ
ได้อีกเหมือนกันไม่ใช่ปัญหา โอ้โหนี่คือความสนุกของการ ดูแลต้นกระบองเพชรนะครับ แจ๋วแจ๋วแจ๋ว คราวนี้ เลี้ยงแบบว่าเป็นพันๆหมื่นๆต้นเราก็เลยอยากรู้ว่าในหมื่นต้นเนี่ยมีต้นไหนบ้างที่แบบคุณฟีลแบบว่าต้นเนี้ยเป็นต้นที่เรารักเราหวงแล้วก็ฉันไม่มีทางปล่อยให้มันกระเด็นไปจากที่สวนเด็ดขาด
ครับก็จะเป็นพวกนี้นะครับทำมา
อืม
เนี่ยสักประมาณสัก7 ปีแล้วเนี่ย
ครับ
มันได้มาแบบว่าค่อนข้างยากมาก ได้มา อย่างละหนึ่งต้นเองมั้งครับเท่าที่ผมแบบว่าที่เห็นมา
ครับ
อย่างนี้นะครับอันนี้จะเป็น ลาย V เหมือนกัน แต่ว่าตัว V เขาจะหนามากหนาจนแทบจะมองเห็นไม่เห็นผิวของเขาเลยส่วนใหญ่ปกติเขาจะเป็นจุดขาวอย่างนี้แล้วก็เป็นตัว V ใช่ไหมครับ
ครับ
แต่เนี่ยเขาเป็นตัว V ล้วนๆเลยไม่มีจุดขาวแต่ว่าเขาหนามากๆส่วนต้นนี้นะครับจะเป็น
เจ๋ง
V ด่าง
ยุคนี้เนี่ยอะไรที่มันแปลกเนี่ยมันด่างเนี่ยมันเพิ่มมูลค่านะ
ใช่ครับต้องด่างแล้วต้องมีลวดลายที่สวยด้วย
แต่ทรงเขาก็ต้องดีด้วย
ใช่ครับไม่ยืดเป็นลำใช่ครับส่วนต้นนี้ ผมดู ผ่านๆแล้วมันเหมือนปลาหมึกใน Pirate of Caribbean
อันนี้ชอบส่วนตัวไม่มีอะไรเลย
ใช่อันนี้ชอบส่วนตัวครับเพราะว่าตรืง
อ ม
ระหว่างตรงนี้ครับมันเหมือนมีเป็นขีดขีดเป็นริ้วๆซึ่ง
ครับ
จะหาได้ยากแล้วมันดันเป็น V ที่ค่อนข้างจะเริ่มออกมาชัดเจนแล้วครับก็กำลังตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมเหมือนกัน
อืม
มันจะเป็นแบบว่าคล้ายๆเป็นเส้น หนวดปลาหมึกตรงเนี้ยครับ
อ่า
นิดหน่อยครับคนต่อไปจะเป็นเรื่องของยิมโน ยิมโนเนี่ยอย่างเช่นอย่างเงี้ย ทุกต้นครับเขาจะมี ด่างเหมือนกันแต่ว่ามันจะเหลือแค่ลวดลายของด่าง
ครับ
ซึ่งต้นเนี้ยมันแบบว่า smooth เหมือนกันหมดทุกภูเลยใช่ครับ
อืม มีแอบติดสีชมพูมาด้วย
ใช่ครับ เขากำลังจะไล่ลงไปแล้ว
อ๋อมันคือจะเป็นเขียวเหลืองไล่ลงไปทั้งหมดแสดงว่าตอนเด็กๆมันดูแดงมาก่อน
เปล่งปลั่งเลย มีแดงมาก่อน
อ๋อครับครับครับ
นิดหน่อย ส่วนอันนี้ถาดรวมครับ
ครับอันนี้เหมือนเรียกว่าผลไม้รวม
ใช่ผลไม้รวม
มีทุกชนิดอยู่ในนี้กับยิมโน
อันนี้ก็จะมีลวดลายและสีที่แบบว่าเด่นชัดผมเอาจะมากองรวมกันไว้เลย
อืมราคาไม่ต้องคุยกัน
ใช่ครับ
เพราะว่าของรักของหวงไม่ปล่อยแน่ๆผมเชื่อว่า
ไม่ปล่อยแน่ๆ
โอ้โห
ราคาแต่ต่อต้นมีแต่ว่าตั้งเอาไว้ไม่ให้ปล่อยไม่ให้ออก
ลองทายกันเล่นๆนะครับว่าต้นเนี้ยเท่าไหร่ อ่ะคุณไอซ์คุณเท่าไหร่
50,000
มีเหตุผล 69,000อ่ะมาดูครับเฉลยพร้อมกัน
เลื่อนป้ายมาได้เลยครับ
เลื่อนไปนะครับตีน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  เท่าไหร่อ่ะ 60,000 บาทนะราคาแรกผมถูกแต่นี่ต้องบอกทั้งหมดคือราคาที่ตั้งไว้เพราะไม่อยากขาย
ถูกต้องครับ
อ่ะผมจะเอา 60,000 ก็เอาไหมล่ะ
ผมร้องเลยครับ
<laughs>
<laughs> ผมไม่ได้ดีใจนะครับ
สุดท้ายมันเป็นการบอกว่า บางครั้งเนี่ย แน่นอนเลยคุณฟิวทำมามันก็แบบเป็นธุรกิจนะแต่สุดท้ายบางอย่างที่เราชอบจริงๆเราอยากจะเก็บไว้ให้มันอยู่กับเราอ่ะมันประเมินราคาไม่ได้เพราะเราไม่ให้ราคาเขาเพราะเราอยากจะดูแลเขาอยู่
ใช่ ใช่ครับ ต้องครับ
โอ้โหต้นนี้ 60,000 ใครเชื่อนะครับต้นไม้เล็กๆแต่ผมบอกเลยว่าถึงจะเล็กขนาดนี้มันแลกมาด้วยหลายๆสิ่งเนาะ
ถูกต้องครับ
ทั้งความชอบความหลงไหลการทุ่มเทแรงกายแรงใจถามว่าจะต้องมาเหงื่อร้อนๆแบบนี้ทุกๆวันเนี่ย มันก็ไม่ได้สนุกหรอกถ้ามันไม่รัก ทุกวันนี้ได้อะไรกับต้นกระบองเพชรบ้างครับตั้งแต่ทำมา7 ปีเสน่ห์ของเขาความรู้สึกที่ คุณฟิลทำมา
ที่ผมชอบนะครับที่ไม่มีเบื่อเลยคือลวดลายเขาเปลี่ยนได้ตลอดเวลาแล้วมีการผสมพันธุ์มาแบบว่าได้ลวดลายใหม่ๆขึ้นมาตลอดเวลาอย่างเงี้ย
ครับ
เลยหลงใหลในทาง กระบองเพชรสายพันธุ์แอสโตนี่ครับ
ครับมีโอกาสไหมครับที่อนาคตเขาจะทำเป็นไฮบริดแอสโตมาผสมกับพวกชิโนอะไรบ้าง เล่นกันใหม่ๆ
ก็มีบ้างแหละครับช่วงนี้แต่ว่ามันต้องใช้ระยะเวลาค่อนข้างมากทำให้มันนิ่งอะครับ
ไม่ใช่ว่าออกมาแล้วมันจะสวยมันจะดูดีใช่ไหม
ใช่ ครับ
วันนี้ขอบคุณนะครับสำหรับใครที่ชอบก็ติดตามได้ในรายการสวนสัตว์หลังบ้านทางแหลมสิงห์ Channel กับผมโจ๊กเกอร์นะครับวันนี้ขอบคุณคุณฟิลนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผม